โอ้ ฮอดหน้าฮอดตาว่าเป็นโจร เดี๋ยวหมอกตัวครับ โอ้ ไปแล้ว นะ ดูคมมาสู่ครับ โกยลูกลังต่อ ครับ โอ้ ฝุ่นเยอะมากครับวันนี้ อุตส่าห์ว่า อากาศไม่ไม่ร้อนมากครับวันนี้แต่ว่าฝุ่นเยอะ